And now, for your viewing pleasure, Rock and Roll Duo!
โอ้
โอ้โหพี่อู๊ดเป็นไง
สุดยอดจริงๆผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผมมารู้จักกับพวกคุณสองคนได้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เป็นเรื่องที่น้องสาวผมไม่ธรรมดาพี่
ครับ
น้องสาวผมกับผมเหมือนกันเป๊ะ
เอางี้ดีกว่าครับพี่น้องครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผมไปเลยครับช่วงล็อกเอาครับพี่น้องครับ
ครับ ล็อกเอาครับล็อกเอา
ล็อกเอา
สนับสนุนโดย แม็กซ์ กลูต้าคอลลาเจนพลัส สปาร์ต้า ฮาร์ดร็อกคาเฟ่ เดอะวิลล่า
ยี่ฮิว ยูฮู ว้าว ครับ
กล้องรอนานแล้ว
ว้าวเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ของเราก็อยู่ในช่วง
แหม ร็อก
ล็อกเอา วันนี้เราจะพามาดูเมนูอาหารเมนูแปลกก็ถือว่าไม่พิสดารเท่าไหร่แต่ว่าคนชอบเยอะมาก จะเป็นเมนูอะไรนั้น
ไป ไปติดตามชมกัน
ครับผมแล้วมาแล้ว
สวัสดีคร
โอั้
บอ้าวมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างนี้ครับ นี่คือพี่เอสไอมดแดงครับผมและเป็นเจ้าของเอ่ออะไรนะฮะ
เดอะวิลล่าเจ็ดสิบเอ็ดครับ
เดอะวิลล่ามันอยู่ตรงไหนครับพี่
อ๋อ อยู่ช่วงนะฮะ ถ้ามาสำนักเขตลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อยู่หน้านิวาสซอยสี่นะครับ สุดซอยเลยนะครับ มีป้ายใหญ่โตอยู่ข้างหน้าทางเข้านะครับ
ถ้าดูรายการนี้มีคนติดต่อห้องพักลดให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอาไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห
โอ้
สำหรับน้ำแข็งนะครับผม
โห
สำหรับห้องเลย
<laughs> ห้องเลยครับใจถึง
โอเค
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าโปรโมชั่นใหม่
โปรโมชั่นใหม่เอางี้พี่เอสเดี๋ยวจะเพิ่งคุยกันถึงเรื่องตรงเรื่องนี้คุยกันเรื่องอาหารก่อนดีกว่าชื่อเมนูว่าอะไรนะ
นะ เมนูเราจะเป็นซี่โครงหมูไอ้มดแดง
ซี่เคงหมูไอ้ซี่เคงหมู
ซิกอะไรนะครับพี่
ซี่โครง
ซี่เคงหมู ซี่โครงหมูพี่เอสเตรียมยัง
นะฮะ
เตรียมอ่าไหนตรงไหนมีอะไรบ้าง
เตรียมแล้วครับวันนี้เตรียม
มีอะไรบ้างครับโอ
อ๋อวัตถุดิบนะครับ วัน้นี้วัตถุดิบผมเตรียมไว้
ใช่น่าจะเป็นวัตถุดิบเพราะว่าดูแล้วมันยังไม่สุกแฮ
ยังไม่สุกครับ
่
อันนี้นะครับ วัตถุดิบจะเป็น ซี่โครงหมูที่เราหมักไว้อย่างดี
โอ
นะครับ ห้มักกับอ่าวิสกี้
วิสกี้ด้วยครับ
นะครับวิสกี้ครับ ต้องหมักครับ ต้องหมักเป็นเวลา
นานไหม
เป็นเดือนครับ
เฮ้ย
ไม่ฮะเป็นเดือนหมายถึงว่าแช่ตู้เย็นไว้
อ๋อ
อ๋อไอเราก็นึกว่าต้องหมักเป็นเดือนแล้วก็
เออแต่จริงหมัก
เป็นเดือนนี่มันจะ
มาทำ
หมัก
เป็นแหนมอยู่
ครับมันจะเป็นแหนมไปครับ
พี่
แค่วันเดียวรอเล่นครับพี่น้องครับ
ครับ
แต่ซี่โครงหมูนี่เนื้อนี่สดมากนะครับ
สดครับสดมาก
สดสะอาดใหม่ครับ
ที่นี่ครับใช้แต่ของสดสังเกตไหมฮะ
ครับ
ครับผม
หมูนี่จะเป็นหมูสดผักทุกอย่างก็เป็นผักสด
ใช่ครับ
เพราะว่าเราต้องการเงินสด
ถูกต้องแล้วครับพี่น้องครับ
โอเคส่วนผสมทำไงบ้างสิ
ส่วนผสมนะครับวันนี้ก็จะมีนะฮะ
พี่ครับขออยู่บนได้ไหม
รากนะฮะรากผักชี พริกไทย แล้วที่ต่อไปก็จะมีนะฮะที่ตัวสำคัญเลยนะครับเมนูนี้จะเป็นซอสสูตรของเรานะครับเดอะวิลล่าเราคิดค้นใช่ไหม
อะไรต้องไงต่อ เราบอกได้ไหมบอกได้ไหมว่ามีวิธีทำยังไงแต่แล้วแต่นะ
บอกได้ครับ
อ่าบอกได้เพราะว่า
แต่ว่า ต้องมาเรียนที่เดอะวิลล่าที่นี่เท่านั้น
เ
นี
ว้าวนะครับเป็นสูตรสูตรลับไว้
อ่อ
ถ้าอยากรู้สูตรนี้ต้องมาที่เดอะวิลล่าครับ
นะครับ ครับตอนนี้เราจะธีมเราจะเป็นแบบว่าวันนี้จะน่าจะถ่ายวันฮาโลวีนด้วย
ครับ อ่า
ครับผมใช่ใช่ใช่
เราก็เลยเลือกเมนูนี้ขึ้นมา
ชื่อว่า
อืม
เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่ามันแดงดูดิฮะเหมือนเลือด
โอ้
แดง
ซี่โครงหมูไอ้มดแดงวงเล็บฮาโลวีนนะจ๊ะ
ครับ ครับ
อืม
โอเค
เห็นไหมฮะจะดูเลือดสดๆนี่นะครับจะมี
อ่ะต่อเลยครับพี่
จะมีนะฮะขาดไม่ได้คือพริกแห้งคั่วเองแต่ก็จะมีนะฮะ มีหอมหัวใหญ่ต้นหอมผักชีนะครับพริกหวานนะครับ
เอ่อพริกหวาน
แล้วก็ อันนี้คือแครอท
เอ่อแครอทแครอทครับอืม
แครอทนะครับแล้วก็มะเขือเทศนะครับ
เขือเทศ
ซอสหอยนางรมนะครับ
ซอสหอยนางรม
ครั บ
เทศ
อ๋อ
โมตัสสะอ๋อไม่ใช่พี่วุฒิ
พี่ครับไม่ใช่พระเทศครับพี่
นะครับแล้วก็มี
เออ
ซีอิ๊วขาว
เอาไหมครับ
น้ำตาลนะครับ เริ่มเลยไหมครับพี่วุฒิ
เริ่มเลยครับ
ครับผม
ผมอยู่ตรงนี้เลยไหมครับ
ได้ครับพี่วุฒิ
พี่วุฒิกลัวสิ
อันนี้ อันนี้ไฟจะแรงมากนะครับพี่วุฒิ
พี่วุฒิเป็นคนไฟแรงอยู่แล้ว
นะครับเราจะน้ำมันร้อนๆ
ครับ
นะครับเพื่อให้ ข้างนอกกรอบนุ่มใน ครับพี่อุ๊ดโอ้โหขึ้นไปดูพี่อุ๊ดดูเข้าธีมฮาโลวีนมากพี่
โอ้ โอ้โห
โอ้โห
อุ๊ด นะครับ
อื้อหือ
นะฮะ เราจะทอดก่อนนะครับให้หอมพี่อุ๊ดลองดมกินนะครับดูนะฮะ
อ่ะไหนครับ
ปึ๊บควันขึ้น
นี่พี่อุ๊ดโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ยังไงพี่อุ๊ด
โอ้มันสุดยอดมากผมมองไม่เห็นนะ
อันตรายครับ ต้อง นะครับพี่อุ๊ดดูนะครับ
อ่ะยังไงต่อครับผม
ดูครับอ้าวเริ่มอุ้ยดูเริ่มสวยเริ่มสวย
นี่เห็นไหมเหลือง เหลืองเหลืองนุ่มไหมฮะเห็นไหมไม่ได้ใช้ไฟเลย
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องให้มันร้อนขนาดนี้
เห็นไหมฟึบสะดุ้งเลย
โอ้
นะครับเพื่ออะไร
สะดุ้งเพื่อชีวิต
นะครับ ถูกต้องแล้วครับปิด
อืม
ครับเสร็จแล้วพอเราทอดนี่
นี่เราถ่ายรายการที่เสร็จเราจะกลับบ้านได้ไหมครับ
ครับ
อันตรายนิดนึงครับ
เราไม่กลับเพราะว่าที่นี่เป็นที่พักที่ดีที่สุด
ใช่ครับผม
ในย่านนี้เลยนะผมบอกให้
ถ้าใครบอกว่ารู้มาจากรายการพวกเรา
แล้วบอกว่ารู้มาจากรายการคู่ร็อกคู่โรนะครับทุกห้องลด
คู่โร
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วห้องสูตรเดี๋ยวเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งเราจะพาไปดูว่าห้องแต่ละห้องเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ลักษณะเป็นแบบโอสะอาดสะอ้านทิวทัศน์โอ้ยน่าพาผู้สาวมานอน
อืม
นะฮะ
อันนี้จะตัดเอาเด้อ
อันนี้ นะฮะตอนนี้ระหว่างเราพัก หมูนะครับสีสวย
ครับพี่เอสครับ
อ่า
นะครับพักไว้นะฮะให้น้ำมันมันแห้งก่อนนะฮะเราก็จะหันไปทำ นะฮะเป็นซอส
ทำนา
ไม่ใช่ครับ
อืม
ทำซอสปรุงรสนะครับ
คือเทใส่นี่เลยเหรอฮะ
ครับเราเราจะนะฮะเปิดไฟให้อ่อนที่สุดนะฮะเพราะเดี๋ยวซอสจะไหม้
ครับ อ๋อครับพี่เอส
นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับต้องใช้กระทะเทฟลอน
อืม
เพื่อจะไม่ติดกระทะครับตอนนี้เราจะปรุง
อืม
ยังใช้เทปร่อนอยู่นะฮะ
ซอสแล้ว ใช่ครับ
ว่าแต่บ้านผมใช้ซีดีแล้วครับ
โอ้โห ครับ เดี๋ยวเริ่มนะฮะเริ่มปรุงรสนะครับ
มีกระเด็นครับมีกระเด็น
เราก็จะใส่รากผักชีนะครับ ใส่รากผักชีเข้าไป
นะฮะ
นะฮะ
ใส่ซอสใส่รากผักชีเข้าไป
ครับนี่ฮะน้ำปรุงรสนะฮะ เราจะเป็นสูตรของเรา
เอ๊ะเราหิวหรือว่ามันน่ากินเองครับ
โอ้โหหิวครับ
นี่ขาดไม่ได้ครับใส่ นะฮะซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนนะครับ
อ่าซอสหอยนางรมหนึ่งช้อน
นี่
ตามด้วย
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวสองช้อน
นะครับ ครับตอนนี้ผักที่จะใส่นะฮะต้องใส่
เออ
แครอทลงไปก่อน
อ๋อใส่แครอทลงไปก่อน
นะครับเพราะแครอทมันเป็นอะไรที่แข็ง
ครับผม
ยาก ครับแล้วก็ค่อยๆ
เออเอาแครอทมาปะอืม อยาก
เหมือนผมหิวเลยว่ะ
ให้เจอได้กิน
ครับ แล้วก็ทำน้ำซอสให้เข้ากัน
ผมไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ
โอ้
หน้า
หน้าโหดๆอย่างนี้
โห
หน้าตาแบบว่าโหดๆอย่างนี้แต่ว่าทำอาหารแบบเอ้ยเวลาหยอดที่อ้าว
ใช่ครับ โหดโหดร่างกายกำยำขับฮาร์เลย์ครับทำอาหารอร่อย
ว้าว
นี่คือซี่โครงหมูไอ้
ซี่โครงหมูเข้าไป
เมื่อกี้นี้
มดแดงแหม
ใช่วิธีนี้ใส่เข้าไปเพื่อจะให้น้ำซอสซึมเข้ากับ
ใส่เข้าไป
ซึมเข้ากับหมู
ครับผม
นะครับเราก็คั่วเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า น้ำซอสนี่ จะเข้าจะเข้าในเนื้อหมูซึมเข้าไปเพราะนี้มันหมักหมูนี่หมักอยู่แล้ว
ค่อยๆหด มีมีแบบเคยเคยทำอยู่แล้วจะให้มันเข้ากันแล้วมันเข้ากันไม่ได้แล้วมันเลิกกันมีไหมฮะ
ก็ผมเองก็จะเข้ากับเมียไม่ได้แล้วตอนนี้
อืมโอ้โหนึกว่า
อืม
หันกระทะแบบนี้นึกว่าจะเข้ากับผมไม่ได้ โอ้โห
นี่ดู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 การดูการครับดูฝีมือ
นะ นี่นะฮะ
ดูการชักกระทะของเขานะฮะ
เพราะว่า
อืม
ช่วงนี้เชฟกระทะเหล็กกำลังเชิญผมไปแข่ง
อืมแข่ง
นะ
แต่ผม
แข่งทำอาหาร
เปล่าครับไปแข่งวิ่ง
โอ้โหมุกเยอะไปผมพูดของเข้าปาก
เออ ครับ
ตอนนี้เราจะเริ่มทำให้เผ็ดร้อนนะครับโดยใส่พริกแห้งที่เราเตรียมมา
ใส่พริกแห้งเข้าไปที่พี่พี่เอสบอกว่าต้องตำด้วยครกหิน
อุ้ย
ใช่
เท่านั้น
ถือว่ารสจัดเหมือนกันนะเนี่ย
รสจัดครับเพราะว่าอันนี้ไทยออกฝรั่งเลยครับ
อ่า
อ๋อเป็นแบบธีมฮาโลวีนหน่อย
ใช่ฮาโลวีนครับ
โอ้ฮาโลวีนเขาจะสีแดงๆดำๆเลยนะ
ใช่
อืม
เลือดสาดดุเดือดเผ็ดร้อน ใส่มะเขือเทศลงไปครับ
มะเขือเทศเข้าไป
เพิ่มสีสันนะครับหัวหอมเทศเลยนะฮะ
ปาบ นี่ครับนะแล้วครับเข้าไป
ครับผมพริกหวานเริ่มใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปครับเพิ่มสีสันนะครับ
พริกหวานครับใส่เข้าไปแล้วครับ เริ่มครับเริ่มใกล้จะได้รับประทานกันแล้วครับผู้ชม
ปึ๊บนะครับใส่หอมเข้าไปนะฮะ
อือหือ
สังเกตว่าเขาจะไม่ค่อยใช้อันนี้คน
ใช่ครับไม่ไม่
ไม่เลยครับเทฟลอนเวลาเราไปใช้เนี่ยมันจะถลอกหมดนะครับถ้าเป็นเชฟถ้าเราเรียนมา
ไม่อ๋อ เอา
เราก็จะไม่ใช้อะไรเลย เราจะไม่ใช้อะไรเลยใช้แต่กระทะ
ดีไม่ดีเราถือซื้อหมูมาอันหนึ่งครับเราก็ไม่ใช้กระทะทอด
อืม
เราก็จะมือไปไปปิ้งแล้วก็ค่อยๆเอากลับกลับอย่างนี้
โอ้ย
ครับ
โอ้โห
อ๋อนี่เรียนสูงไป
เออ
ว้าว เก่งเก่งเก่งแต่กระทะ
อืม
ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะจัดจานครับ
โอ้โห
เอาละครับ
เคยได้ยินแต่จัดจ้าน
นี่มาจัดจานโชว์เลยครับนี่มีการโรย
อืม
เป็นรูปไอ้มดแดง
เฮ้ย จานนี่เป็นรูปมดแดงด้วยนะครับผมดูนะ
อืม
เป็นโลโก้เป็นโลโก้
ฮะดูดีๆมดแดงหรือปลวกวะเนี่ย
พี่เก๋เดี๋ยวนะ
นี่ครับเป็นโลโก้
อืม
นี่เป็นผู้จัดการจากวิลล่านะครับผมลืมแนะนำ
ตกลง อ๋อ
ค่ะ
อ๋อครับพี่
เวลามาจะเจอน้องพร
ผู้จัดการ ถ้าเจอชื่อพี่อะไรนะฮะ
พี่พร
ความรู้สึกมีความรู้สึกอบอุ่นมากเลยเราเสมอเสมอเหมือนมาก
พี่พร ครับพี่พรฮะถ้าเกิดมาที่นี่ดูรายการแล้วมาเจอบอกว่ามาถามหาพี่พรว่าผมดูรายการเอ่อคู่
ค่ะ
Rock คู่ Roll ครับจากโลโซ
ค่ะ
Channel
เชิญค่ะ
ที่มาทำอาหารกันเออขอลดสักนู่นนี่นั่นได้ไหมมี
ได้
หาพี่พรเลย
maximum ไปเลยพี่ให้ไปเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
maximum ไปเลย
เดี๋ยววางวางเลยนะครับวางเลย
เลยค่ะ วางเลยค่ะ
โอเคมาดูกันครับ
ครับ
โอ้โห้
โอ ยน่ากินมากๆครับพี่อู๊ด เป็นไงครับผู้ชม
เขาเรียกว่าเมนูอะไรนะฮะ
ซี่โครงหมูไอ้มดแดง
ทำด้วยทำโดยเอ่อ
จิตวิญญาณล้วน
ทำทำโดยจิตวิญญาณล้วนๆและเจ้าของเขามาทำให้กินเองด้วยนะครับ <laughs> ผมขอชิมได้ไหมฮะ
ได้ครับพี่อุ๊ด
ผมอยากจะลองสืบดูว่ามันสมคำล่ำลือไหมเนี่ย
อืม
เชิญน้องเลยครับ
เฮ้ย
ยังครับพี่
นิดหน่อยผมก็เอา
ครับผม
นี่ร้อนมากนะพี่อุ๊ด ปากอาจจะพองได้ พี่อุ๊ดไม่กินเผ็ดเดี๋ยวผมลืม
ปัง
โอ้โห
อื้อหือ
เป็นไงครับพี่อู๊ด
เนี่ยครับพี่อุ๊ด
ผมให้พี่อู๊ดทานก่อนเลย
เนี่ยฮะ
เป็นไงครับ
บอกไม่ถูก
บอกท่านผู้ชมไปเลยครับว่าพี่อู๊ดคิดยังไง
อือหือ พี่อุ๊ดไม่กินกระดูกเหรอครับ
แล้วผมรู้แล้วครับพี่วายุ
ครับพี่อู๊ดครับ
สูตรลับมันอยู่ที่ซอส
อ่าใช่ครับ
อืม
ลำพังนะเห็นปรุงเหมือนเราไปดูร้านอื่นอ่ะ
ใช่
ทำไมมันอร่อยจังวะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เห็นก็ใส่ผักใส่น้ำเหมือนกัน
อืม
ครับ
แต่น้ำซุปมีร้านไหนใครไม่รู้อาจจะมีสูตรที่น้ำซุปหรือว่าน้ำต่างหาก
ครับ อืมใช่ครับเพราะเบื้องต้นพี่เอสจะ
อืม
ทำซอสให้ดีก่อน
ครับทำซอสรอไว้เลยครับ
เออทำซอสให้ดีรอไว้ก่อนเลยแล้วก็
ทำซอสรอไว้ อันนะตากล้องเอาน้ำให้กินแล้วพี่อุ๊ดเผ็ดพี่อุ๊ดเผ็ด
ขั้น เออ
โอ้ยขอบคุณครับตากล้อง
เออตากล้องคนนี้
คุณนี่สารพัดนึกเลยนะฮะ
อ่าน่ารักจริงครับตากล้องเราขอบคุณมากครับ
สุดยอดจริง
อืม
น้ำจากตากล้อง
อืม
มีรายการเดียวที่ทำ
ครับผม ค่อนข้างจะหวานและหอมครับ
หวานหอม
ครับทานง่ายครับทานง่าย
ไม่แข็ง
ทานง่าย
หมูนี่นะไม่ว่าจะเป็นหนูหรือเนื้อ
หมูครับพี่หมู
หมูหรือเนื้ออื้อหือ
หมูครับพี่
ผมให้คุณแก้
อ๋อครับผม
ไม่ว่าจะเป็นหมูหรือเป็นเนื้อ
ครับ
ถ้าไม่ได้รสชาติแบบนิ่มๆอย่างเงี้ยว่ากัดปุ๊บแข็งเลยแล้วไม่มีรสชาติ จบเลยฮะแต่นี่คือ
จบครับ
ตั้งกระทะจนเดือดเลยนะ
อืม
แล้วปิดไฟ
ใช่ครับพี่อุ๊ด
และใส่หมูเลย
ใช่ครับ
หมูแบบให้มันสะดุ้งใช่ไหมครับพี่เอส
ต้องสะดุ้งครับต้องสะดุ้ง
แล้วมันยังจะมีความแบบไม่เสียรสชาติของหมู
ตอนที่จะถ้า replay กล้องไปนิดนึงตอนที่โยนหมูเข้าไปควันนี่ขึ้นขโมง
ควันขึ้นขโมงเลย เพราะว่าพี่เอส
อืม
หมดแล้ว
เขารอจนแบบว่าร้อนจริงๆ
ครับ
ถึงจะใส่เข้าไป
โอ้ผมนึกว่าหนวกหูเลยหนวกหูเครื่องดูดอากาศคุณนี่เองเหรอครับ
ถูกครับ
โอ้โห
ตัวนี้ตัวนี้ซื้อมาประมาณเท่าไหร่ครับล้านกว่าบาทเหรอครับเนี่ย
ได้ครับร้านกระบา
โอ้โห
สองล้าน
นะครับ
สองล้านครับผม
ร้านแรกไม่มีไปร้านสองก็ขายสี่พันห้า
อื้อหือ
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่เอสมากนะครับ
ครับ ครับขอบคุณ
ครับพี่เอสครับ
พี่เอสไอมดแดงเจ้าของเดอะวิลล่าครับพี่น้องครับตั้งอยู่ตรงไหนบอกเข้าไปเลยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าใครมาจากลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับอ่าเห็นสำนักงานเขตเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะสำนักงานเขตลาดพร้าวนะฮะนาคนิวาสซอยสี่ครับผมจะมีป้ายอยู่หน้าปากซอยนะครับเดอะวิลล่า
ครับ
เข้ามาสุดซอยนะฮะหน้าหมู่บ้านกลางเมืองนะครับ รีสอร์ทสบายๆนะครับ
ครับผม
เป็นเหมือนอยู่ในเขาใหญ่
เออเหมือนเขาใหญ่ครับใช่
นะฮะจะเหมือนเขาใหญ่ไม่รู้ว่าที่นี่คือกรุงเทพ
ใช่ครับ
ว้าว
วินเทจหน่อยแบบว่า
กรุงเทพครับ
สวยงามมาก
สบายๆครับต้อนรับทุกคนนะครับ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
ช่วงนี้ก็บอกถ้ามาจากรายการนะฮะ คู่ Rock คู่ Roll นะครับเราจะให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับคนที่มาพักหรือว่าลดให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อลดครับ
ชาร์จ
ชาร์จห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลดสิ
ลดครับ
อ๋อตกลงลด
ว่า
ลดห้า
เราจะ
ห้า
ลดห้า
ให้
สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้า
ห้าสิบ
ผู้ชม
สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
เปอร์เซ็นต์คนไม่รู้เดี๋ยวแห่กันมาเยอะแยะนึกว่าเอาให้ด้วย
ต้องบอกไว้นะมาจากรายการนะครับถ้าไม่บอกรายการผมว่าทำมันไม่รู้จัก
อ่า ใช่
โอ้ขอบคุณมากครับพี่เอสครับ
ใช่ครับโอ้ขอบคุณมากครับพี่เอสอืม
นะครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับพี่น้องครับช่วงนี้อ่าช่วงล็อกเอาท์ของเรานะครับ ล็อกเอาท์ หมดเวลาแล้วไปเจอกันช่วงหน้าครับพี่น้องครับ
เย้
มันก็ก๊อกแก๊กทำไมเนี่ย เป้งโอ้โห
อืมเสียงชนแก้วดังกลิ้งเลย ครับพี่อุ๊ดวันนี้
ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ เป็นอะไรที่ สุดยอดมากครับเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นความสยดสยองความน่ากลัวสาระความบันเทิงความ ตลกความโอ้โหมีครบรสเลยครับพี่น้องครับ
เข้มข้นมากครับพี่ ดูเหมือนมีอะไรเข้าอ่างทองพี่เลย
เข้าสิง
เข้าสิงโอ้โห
ไม่ใช่ไม่มีอะไร
แหมกลัวซะยังไม่ยอมเลิกกลัวอีก กินซะขนาดนี้ เลียจนหัวกะโหลก
อันนี้นะครับ เขาเรียกว่า
ที่พี่ดื่มนี่เรียกว่าอะไรครับพี่
Rock Chiller เอ่อซึ่งเป็นเครื่องดื่มเฉพาะเทศกาลฮาโลวีนเท่านั้นครับพี่น้องครับ
ของผมครับ Green Devil แม่ปีศาจสีเขียวมีเฉพาะฮาโลวีนเหมือนกันครับ
ผมว่าผมไม่ไหวนะ
ครับพี่เราต้อง กราบลาผู้ชม
ใช่แล้วครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนของเราในรายการของเราคู่ร็อกคู่โรครับผม
ครับ ครับผมแหมผ่านไปเร็วซะเหลือเกินเนาะ
ใช่
เอาเป็นว่าวันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
สามกิโล เออแล้วก็ติดไป ติดติด ทางอีกทางอีกโอเคพอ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  ทางนี้ไหม พอพอเออตรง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 พอพอพอ
อ่ะครับยศถอยถอยจะได้เห็นท้ายคนไปเยอะ
อ๋อ เออให้ให้ให้เอาไม่หน่อย เอาแค่ไหน
ไม่ครับจะได้เห็นท้ายคนไปเยอะครับ
โอเค
ครับอ่า เป็นผู้ควบคุมรายการหรือเป็นคนโบกรถครับ
คุณบอกเลยเดี๋ยวสองคนเนี่ยเดี๋ยวจะถ่าย อย่าตกใจสิ
ไม่เห็นพี่เห็นไหมครับ
ว่าเป็นดวงวิญญาณแถวนี้นะพี่น้องครับ
ผีฮาร์ดล็อกพี่อุ๊ด
เฮ้ยพี่อะ
อืม
โอ้ย
น่ากลัวมาก
ไม่ใช่คุณต้องบอกว่าตากล้อง
เอ้า
พร้อมนะครับเทปห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้คือช่วงล็อกเอาครับพี่น้องครับ
กินครับพี่
เอาใหม่ใหม่
โอเคครับรักพี่อุ๊ด พี่อุ๊ดจะกลัวอะไรขนาดนั้นครับพี่ อื้อหือตัวสั่นเหมือนมีอะไรเข้าอ่างทองพี่เลยนะ
ไม่ได้ เข้าสิง
เราพูดเราพูด
ห้าสี่สามสอง
เราพูดนานไปแล้วข้างหลังกระทะเอาไม่
เฮ้ยโอ้โห
ไม่เป็นไร
เพราะว่ากระทะเราเอา
เราต้องการร้อนดุเดือด
ร้อนดูเลยโอ้โหมันเป็นฮาโลวีน เราไม่กลับเพราะว่าที่นี่เป็นที่พักที่ดีที่สุด
ใช่ครับผม
ในย่านนี้เลยนะผมบอกให้
ถ้าใครบอกว่ารู้มาจากรายการของเรา
แล้วบอกว่ารู้มาจากรายการคู่ร็อกคู่โรนะครับทุกห้องลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วห้องสูตรเดี๋ยวเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งเราจะพาไปดูว่าห้องแต่ละห้องเป็นยังไงบ้างลักษณะเป็นแบบสะอาดสะอ้านทิวทัศน์โอ้ยน่าพาผู้สาวมานอน อันนี้อย่าตัดเอาเด้อ
นะฮะ อันนี้
Suvarnabhumi. Where?
เอ่ออ่ะฮัลโหล
Yeah.
สวัสดี
I'm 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 looking for Suvarnabhumi. That way.
What what you want to go?
Right here, right here. Suvarnabhumi.
Really?
Yeah.
สุวรรณภูมิ
Oh yeah, yeah, Suvarnabhumi.
สุวรรณภูมิ You know สุวรรณภูมิ
Yeah.
You you talk with taxi
Uh-huh.
and you talk you don't ask everybody. You talk with taxi. Taxi, taxi. Okay, I want to go สุวรรณภูมิ
Yeah. Taxi, taxi.
Easy.
Yeah, I want to go.
Okay, thank you.
Okay. All right.
Nice to meet you.
Yeah, yeah.
What's your name?
Uh, John.
John.
Yeah.
John, nice to meet you.
<laughs> Thank you, thank you.
My name is Nomi.
Thank you, Nomi.
Yeah, thank you.
Uh,
Thank you. Where you come from? Where you come from?
uh, Boston.
อะไรความมา
And and what
กูงงเลย
And now, for your viewing pleasure, Rock and Roll Duo!